สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ พาเพื่อนๆมาอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ชมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ สะพานพระรามเก้าพระรามแปดนะคะ น้ำกำลังขึ้นนะคะช่วงนี้ฝนตกบ่อย แล้วก็มีเรือโดยสารวิ่งผ่าน สวยงามค่ะ ขึ้นมาทำธุระที่กรุงเทพก็เลยแวะ พาเพื่อนๆชมวิว แม่น้ำเจ้าพระยา ชมสะพานพระรามแปดค่ะกำลังสวยๆดูเรือเขาวิ่ง เรือขนสินค้าด้วย น้ำขึ้นสูงมากน้ำเยอะเหมือนกัน เรือเขาก็จะวิ่งช้าๆนี่เรือขน สินค้านี่เรือนำหน้าเขาก็ยังวิ่งช้าอยู่เลย อันนี้ท่าเรือเป็นท่าเรือพระอาทิตย์นะคะ ที่ข้ามฝั่งไปฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เป็นท่าเรือพระอาทิตย์ นี่ก็เป็นโซนของโรงแรม ริเวอร์ไซด์ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ชมวิวสวยๆค่ะ นี่เรือ เรามาชมเรือสองฝั่งดี เขาจะสวนทางกันนี่สวยมากค่ะ ตึก ตึกก็เป็นตึกสอง สองตึกคู่กัน ทีนี้เรือก็สวนทางกันสวยค่ะ เป็นเรือโดยสาร สวยมากเลย เขาก็ไปถึงเรือโดยสารนี่ก็ไปถึงสะพานซ่างฮีนู่นเลยนะคะ อืม วันนี้น้ำขึ้น น้ำเยอะ ดูคลื่นเขาก็เยอะ ดูสิคะ พาเพื่อนๆมาชมแม่น้ำเจ้าพระยากันจ้า สวยๆเลยค่ะ สะพานพระรามแปด อากาศดีค่ะ ลมเย็นๆ นี่ก็มีเรือเขาก็ ทำอีกอยู่ฝั่งหนึ่งค่ะ เขาทำ ไม่รู้เขาทำอะไร อยู่ฝั่งหนึ่งเขาขน ปูนขนทราย สงสัยกำลังจะก่อสร้างอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งตึกค่ะ เราก็นั่งมองอยู่ก็ เรือเขาขนมาเรื่อยๆ นี่ นี่ลำนี้ก็ผ่านไป ดูเพลินๆค่ะ เรือผ่านไปผ่านมา เจอกัน ใหม่วิดีโอหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ